ไปไหนจ๊ะ
ไปเดอะบีชครับ
หนูน่ารักไหม
หน้าลิงนี่เป็นสาวประเภท2ลิงในกลุ่ม วันนี้1วันดีการ์ตูน
วันนี้เป็นวัน day trip นะคะของพวกเราชาวแกรง
ลิงประเภทสอง อันนี้มันเหน็บอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้สภาพคือมอมมากเพราะว่า
นัดกัน อ่ะ ยังไงนะคะวันนี้เรานัดกันกี่โมงคะพี่เอฟ
ไม่รู้
เรานัดกันบ่าย 3แต่กระเทยออกก็คือบ่าย 3:30นะคะเพราะว่าเราก็จะไปเที่ยวทะเลกรุงเทพกันค่ะที่ไหนคะน้องเติม
สวนสยามสด้วยซ้
สวนสยาม
ฮะ โอเคค่ะตอนนี้ก็เรากำลังมุ่งหน้าไปรับสมาชิกที่เหลือนะคะ
เรามีด้วยกันทั้งหมด2คันนะครับวันนี้
เออ
ใช่ เพราะก็เลยทุกคนจะไปเนาะแต่ไม่มีรถ
ำเอาแต่คือไม่ไปหรอ
จะคือตามไปตอนเย็นจ้า
เออ
ยังไม่เย็นอีกกะ
รวม นี่รวมตัวกันมา3 วันแล้วนะเบื่อเบื่อ
<laughs> อันนี้ยังไม่เย็นอีกเหรอ
คือตอนแรกเราคุยกันว่าถ้ามีอุปสรรคในนี้เราจะไม่ไป
เออ
นะคะแต่เรารู้สึกว่าเราอยากมี challenge กับตัวเองเหมือนที่เราดูในหนัง เนาะ
เออ
อ่ะแล้วเดี๋ยววันที่6ก็ต้องมานั่งเล่นอีชิงชาร์ตอีตรงนี้อะไรด้านหน้าตรงนี้อีกเหรอ
ไม่ใช่ วายแต่ก็โอ
แต่เราไม่ได้อ้ยู่กันนะ
ยไม่อยู่กันแล้วว่ากระเทยไปต่างประเทศต่างจังหวัดกัน
เจอกันอาทิตย์หน้านะคะต้องบอกว่าข้างคอนโดเรามีสวนสนุกด้วยนะคะแล้วก็
ไม่แล้วรู้สึกยังไงที่ ทุกคนบอกว่าสไปหน้าเหมือนลิง
<laughs> แม่มันก็น่ารักอยู่แต่เคยทำ
ไม่แล้วทำไมแบบ
เคย
ถึงเราไม่เลือกเป็นตัวอื่นนะไม่เป็นกระต่ายเราจะเป็นลิงทำไม
ก็เพื่อนๆมันให้เป็นลิงอ่ะเพราะ
แล้วเราจะไม่เปลี่ยนเลยหรอ
หนูขอเป็นกระต่ายมันก็ไม่ให้เป็น
อ๋อก็ต้องเป็นกระเทยลิงอะหรออ่ะ
ใช่ มันกระเทยลิงแต่เป็นลิงน่ารักนะ
อ่ะลิง อ่ะลิงก็ลิงก็ลิงอ่ะ
แต่พอเอาไปใส่ Chat GPT เป็นลิงน่าเกลียดมาก
โอเค
โอเค
ด้วยนะ
สวัสดีนะครับ ตอนนี้ถึงทะเลแล้ว
สายการแต่งตัวแต่ละคนมีดงมีดาว
ไม่อันเนี้ยก็คือเอาที่มันเปิดตู้แล้วก็อันนี้เลยอ่ะเพราะเมื่อกี้เล่นเกมอยู่
เปิดดู
ถึงทะเลแล้วไปทะเลกัน
อืม เสี่ยวมาก
ทุกคนวาไรตี้มากขึ้นทุกคนจะมีเพื่อนง่ายขึ้นและเร็วขึ้นตอนนี้เรากำลัง
แต่ตอนนี้ขออุบไว้ก่อนว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ค้นพบ ของใช่ทำแอปอะอุ๊บเอ๊ะอะไรอย่างนั้นใหม่อยู่ชื่ออะไรทอกทอกอะไรสักอย่างนี้แหละ
เราจะ
เราจะทำให้ทุกอย่างอะมันกลับมาง่ายขึ้น
นำมันกลับมาเหรอ ว้ายคาเฟ่น่ารักจังเลย
ไม่แล้วเขาบอกนี่ไปอ่านมาเขาบอกว่ามีคนถามว่าแล้วน้ำว่ายได้จริงไหมคะเขาบอกว่าห้ามว่ายค่ะงดว่ายนะคะ สิว่ามันเคยมีคนไม่รู้เรื่องปะ
อุ้ยคาเฟ่น่ารักนะ เหมือนพัทยาอยู่นะ คล้ายๆแต่มันสวยกว่า
ที่เราถึง ระยองแล้วเหรอ
อุ้ยสวยอุ้ยมีเอาห้องอาหารด้วยอะ
นี่ก็ เกาะเสม็ดนะคะทุกคน
มีนางเงือกด้วยค่ะ
เราถึงเกาะเสม็ดแล้วนะ แล้วมีคาราโอเกะ
อุ้ยน่ารั
อ้าวแล้วสไปแอบมาก่อนอีกแล้ว
ก ไหนอะ
เห็นไหม
พี่ไปมาถ่ายรูปกูหน่อยสีเสื้อเดียวกันเลย
เจ้าถิ่นเช็คอินมันถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
มานี่พี่ไปมานี่ก่อน
ไม่ใช่ตรงนู้นมันคือตรงนี้เออไปนั่งด้วยกัน
เสื้อสีเดียวกันเลยนั่งลง นั่งลง นั่งลงจับมะพร้าว
นั่งลง
จับมะพร้าว เสื้อเหมือนกันเลย
มองหน้าขึ้นมาเออเหมือน
ปาลูซี่
ขอได้ไหมมะพร้าวของเธอ
อุ้ยเลิศร้าน
คุณพี่ไปลงมานั่งเลยเขาบอกห้ามนั่ง
อุ้ยเป็นตรงต้นไม้ตรงนู้นดีกว่า
ไม่เหมือนแหละ มีอ่ะ
คาเฟ่อะ
ไม่ฝนอ่ะตกแล้ว
ดูกระเทยแต่ละคนกว่าจะมากว่าจะเสด็จ ชิลบางคนก็ต้องแบบ มีแกมมีอะไร กว่าจะเข้ามาได้แต่ละคน คำถามอ่ะ
ต้องถามอินเสิร์ตอยู่ข้างหน้า
อ๋อถ่ายคลิปเหรอ
แล้วเมื่อคืนทำได้อะไรกันทำอะไรกัน
คำถามชีแต่งตัวเป็นอะไรไหนเล่าสิเต้
แต่งตัวเป็น
แต่งตัวเป็นอะไรมาชีแต่งตัว
ยังไม่เห็นอ่ะ ที่ไหนอ่ะหายไปแล้วอ่ะ
เขาแต่งเป็นวันนี้
อุ้ยวันนี้เป็นเกย์
เป็นเกย์เป็นเกย์ริม
เยอะเป็นเกย์
วันนี้เป็น
อุ้ย
หาด
เกย์
แสดงว่ามีความรักเหรอวันนี้
เนี่ย เราดูได้จากการ
ไม่มี
อ้าว
อ้าว
ไม่มีโพกหัวแบบโพกหัวแบบนี้แปลว่าไม่มี
อุ้ยวันนี้นั่ง อ้าวก็
เนี่ยเหมือนเทียรี่เลย
อ๋อ
โอ้โห
มาแล้ว
มึงไม่ให้เหมือนผู้หญิงเลยเหรอ
เหรออ่า
พี่ไม่เหมือนผู้หญิงเหรอ
เหมือนเกย์
เดี๋ยวดูท่าเดินเขานะ
ดูเลย โคตรจะปัง
แล้วเขาไม่บอกว่าจะแต่งหญิงไม่ใช่เหรอวันเนี้ย
ก็นี่หญิงไม่หญิงเหรอ
ไม่หญิงเหรอ นี่ว่าเป็นหญิงอยู่นะ
ก็เป็นผู้หญิงแนวแบบวิจิตรศิลป์น่ะทรงแบบเด็กวิจิตรเขาก็แต่ง
ทำไม
นี่มาแล้ว
แบบนี้ นี่เห็นไหมล่ะเออ ผู้หญิงแนววิจิตรศิลป์
เอาอ่ะ
เราเพิ่งลงจากเครื่องอันนี้ลุก airport เหรอ airport ลุก
แอร์พอร์ตลิงก์
สั่งได้เลยไหมอะค่ะสั่งกับข้าว หนูเอาข้าวผัดแซลมอนค่ะ
อ้าววันนี้มีความรักเหรอ
ทำไมอ่ะ
ใส่หมวกอ่ะ คืนดีกันแล้วเหรอ
อกหักอยู่ค่ะ ไม่นั่นนะคะ
อุ้ยมาจากไหนสนามบินเหรอคะ
โอ้เหนื่อยมากเลยอ่ะ
เอาก็ไปญี่ปุ่นมา
เออ
แต่อย่างนี้ไปญี่ปุ่นแล้วมึงคนญี่ปุ่นงง
เออวันนี้เป็นเกย์
หลากหลายครับ
กินจริงแบบชาวบ้าน
ไป19ถึง 23จะดูปรู
ขอลอง
อร่อยไหมเตย
อุ้ยน่ากินมากกะเพราน่ากินนะเนี่ย
ไหน
กะเพราทะเล
ว้ายของใคร
น่าอีทมา
อ่ะไป
อยากชิมอ่ะ ชอบก็มีเม็ดเขาเรียกอะไร
กระถิน
ที่อยู่บนเนี้ยโรยๆอย่างเงี้ยค่ะคุณ
มันคือเม็ดทานตะวัน
คือน้ำลายปุ๊ประเดี๋ยวนี้
เม็ดทานตะวัน
เห็นปูไหม
ตูนกระถินตูนน่ะ
ยังไงคะ
อ
ร่อยทุกนอร่อย
งมมาก
ดีเนาะแบบไม่เผ็ดมากนี่รู้สึกชอบดี
กินปูไง
เขาบอกไม่ให้กินแล้วตาก็อักเสบตาโง่มาก เรื่องอย่างเงี้ย
มันมีสตอด้วยนะ
ตาก็เพิ่งไปผ่ามากินของดองได้ยังไง
งดเลยค่ะ
กินไม่ได้ แล้วเรื่องนี้ไม่รู้เลยเหรอ
เมื่อกี้กินตอนยังไม่คุกกินแค่เส้น
ไม่ได้ค่ะ
กินได้กินไปเถอะ
ดีจัง
อีมาเลยวัน
เลยเมนูอะไร
อะไรอ่ะอ๋อของดิฉัน
เขาลืมข้าวผัดแซลมอนน้องไหมวะ
ยางเขาทยอยมา
เขาแล่ปลา
นักเก็ตนักเก็ตเป้าให้ถุงทอง
แล้วก็มี ถุงทอง
คือพูดว่าหง
เกือบหงละ
หงทองค่ะ
หงทองของน้องจินเกมค่ะ
ถุงทอง
ถุงทอง
ตอนปีหนึ่งใช่ไหมเราต้องมีชื่อให้น้องเป็นชื่อแบบคำผวนทุกคน100 กว่าคนกระเทยไปนั่งคิดกันในร้านเหล้าเพราะจะหัวจะแล่น น้องชื่อน้องหงไม่รู้จะหงอะไรดี ก็เลย เอาหง ธรณี ชื่อป้ายน้องเป็นหงธรณีเอ็นดูเอ็นดูน้องเป็นคนน่า
แล้วน้องต้องสู้ขนาดไหนอ่ะ
ต้องสู้เพราะทุกคนเป็นชื่อแบบเหี้ยๆหมดเลยของฉันอ่ะตอนปีหนึ่งฉัน ได้คำว่า ชอบไก่รอบเขา คืออะไรวะ
เก่ารอบใคร
เออพี่เขาตั้งชื่อให้มารับชื่อค่ะเพราะชื่อไก่ใช่ไหม ชอบไก่รอบเขา
หงธรณีก็คือ
เออ
อีเตอร์เพิ่งรู้หรอเพิ่งรู้
แล้วแบบ create กันมากอ่ะเลิศอ่ะ
ชอบไก่รอบเขาอ่ะมึง ชอบครัวรอบไก่
ทำไมไม่เห็นเหมือนในรูปเลย
แล้วตอนมหาลัยมีแฟนปะ ตอนมหาลัยมีแฟนปะ
ไม่มีเลยงับ
จริงเหรอ
ตั้งใจเรียนได้เกียรตินิยม
แต่เชื่อว่าไม่มีจริง
เน่เน่ มันก็มีแบบสับได้
ๆอ๋อแบบอะไร
อ้าวแล้วใครจะไปรับไปส่งหล่อนไปเรียน
ดาดา
รถเครื่องฟีโน่สีชมพู
ของใคร
ป้าคำถามติดที่ไม้จะมีเพื่อนไหม
มีแฟนเป็นทอมไง
อ๋อพี่ไม้อะนะ
อันนี้ออกสื่อเลยเหรอ เพื่อนกันค่ะ
มันเป็นชื่อหลอกหมดเลยที่พูดกันมาเนี่ยเป็นไม่มีชื่อจริงไม่มีตัวตน โอ้ยฟันแลบแม่
ไม่นี่เขาถ่ายแฟนรูป โอ้
เป็นขวัญเสียขวัญอ่อนเลยนะอ่ะดี ขวัญเสียขวัญอ่อนเลยอ่ะดี
คนเหี้ย
ลงในยา
เพิ่งสั่งเองมาได้
อ๋ออย่าง
อ๋อจะสั่งจะซูมข้าวซูมผิด
กะเพราทะเลเหรอ
เออซูมผิด
อันนี้เก็บแจกได้นะคะ
นานป่ะไปป่ะ
ยังไงนะ
ดูกันให้ว่าหลังจาก
อยากรู้ว่าคือว่า
ขึ้นทุกคน
อีก3 เดือนเราจะมีอะไรเกิด
เออดูหนังแล้วก็ดูหนังมาแล้วก็ต้องมีแรงบันดาลใจป่ะ
หลังกลางปีงานจะเยอะขึ้นทุกคน
ก็จริง อันนี้ก็จริง
ดูได้ดูได้
งานเยอะขึ้น แล้ว3 เดือนจะไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลยเหรอวะ
เดี๋ยว
อันนี้มันแผนไม่ได้
อันนี้มันอยู่ในแผนชีวิตใช่ไหมหรือ
มันต้องเป็นแผนนะ ระยะสั้นน่ะ
ก็มีวางแหละทุก3 วันอ่ะ
กูว่าทุกวันวันดีสี่
มันมีการวันมันคือมีการจัด
วัน
schedule ทุกวันแต่มันผิดไปหมด
มันผิดไปหมด
มันจะตามแผนหรือเปล่า
เออ มันไม่ได้ตาม
คือมันอยากมีแหละแผนน่ะ
อันเนี้ยมัน
แต่แผนล่ม มันอาจจะเป็นเพราะฝน
เออไม่โทษอะไรเลยโทษไม่โทษตัวเองเลยโทษอย่างอื่น
ใช่ โทษตัวเอง
แต่พวกเราปีนี้ไม่มีทริปเลยอ่ะ
เออยังไม่ไปไหนกันเลย
เออ
ไม่มีทริปเลย
เออไม่ได้ไป
ทะเลอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
เวลายังไม่มีเลย
จริง
ก็มันไม่มีเวลา
มีนะ
มีแต่ก็เดินเม็ดกัน
เลยอยากนอนก่อนจะตื่นเหรอจะไปเที่ยวเช้าปุ๊บวันศุกร์ถึงเช้าเหมือนกัน
เม็ดกันยอก
ก็ทำยังไงได้อะ
บางแสน
บางแสนใกล้ๆ
คุย10 รอบยังไม่ไป
เออ
ก็เกย์กรุงเทพมันน่ารักอ่ะ
ชื่อเกย์ชื่อ
ไม่มีก็หลากหลายหลากหลาย
เกย์เดียวที่คิดถึงอะ
ไม่จะเป็นเกย์แล้วเหรอหล่อนอะ
หา ไปไม่เป็นเลยค่ะ
จะเป็นเกย์แล้วจริงเหรอ
ดูเล็บด้วย
เจลบอย
เดี๋ยวไปตัด มันยาว
เออเป็นอะไรก็เป็น
ก็เป็นอะไรก็เป็นเถอะ
เป็นอะไรก็ไม่ขอให้เป็นคนดี
เออทำตามความสุขนะปัจจุบัน
เอามูดแต่ละวันว่า
เออ ไว้ผมไว้ก่อน วันไหนอยากแต่งหญิงก็แต่ง วันไหนอยากแต่งชายก็พกผม
เออ
ใส่หมวก วันไหนจะไปไหนก็ค่อยผ่อนผันเอา
เป็นทหาร
ขอผ่อนผันก่อนผ่อนผันแต่งหญิงก่อน
ไม่ถาวรไปเป็นช่วงทดลองตัวเอง
แล้ว7 วันใส่หมวกกี่วัน
เลยไง
อยากเป็นเกย์อยากเป็นเกย์
ใคร
เจไงใส่หมวกทุกวันอยากเป็นเกย์ไง
ก็มนุษย์อะเนาะ หลากหลาย
แล้วไม่ขัดความต้องการตัวเองเนาะ
ไม่
แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟน
ก็นั่นเนาะ
เก่งทุกเรื่อง
เก่งทุก
เก่งทุกเรื่อง
ก่อนหน้านี้พี่อกหักกับใครอ่ะ
เออ ก็นั่นแหละ
คนที่เป็นอะไรนะ เพลงอะไรนะ
เป็นแง่วะ
คนที่เป็น
อ๋อ
แล้วไปเชียงใหม่นี้ไม่เจอนางเลยอ่ะ
เอ้ยใคร
ไม่มี ไปไม่มี ไปไม่มี
แปลกๆชื่อเทศกาลเป็นน้ำ
เป็นง่าวะ
อ๋อ
ไม่มี
ชื่อเป็นเทศกาลมีน้ำ
ไม่มี
ลอยกระทงเหรอ
หยุดหยุดหยุดประเด็นฉันเปลี่ยนไปอยู่เต้นี่แน่มึงมีความรักกันดี
เรื่องเลย
เปลี่ยนเลย ใส่สร้อยสีฟ้ามีความรักนะคะ
แล้วใส่สร้อยเป็นกระเทยอะไรเนี่ย ไม่ที่ลงได้ปะ
แฟชั่น
อ๋อ
แฟชั่นว่ากูชอบทุกอย่างในนั้นเลยอะยกเว้นปูมึงอะปูออก
ซื้อเพราะปูเลยนะ ซื้อเพราะปูเลยสร้อยเนี้ย
ปะทำไมอ่ะทำไมถึงชอบปูอ่ะ
ชื่อแม่
จริงเหรอ
อ๋อโอเคขอโทษค่ะ อ๋อขอโทษค่ะ
เอาปูออกมาก่อนได้ไหม
เมื่อกี้บอกว่าเกลียดปู
เกลียดปูกูไม่ชอบปู
ไม่ชอบ
ขอโทษแม่
ไม่ได้
อ๋อชื่อแม่ เออโอเคโอเคได้สิ
ช่วงนี้ยิ่งหลักเป็นนายกอ่ะคืนนี้โดนรอทุกวันเลย
อ๋อเหรอ
ว่ามีแม่เป็นนายก
โอเคเลิศหนอเนี่ยเมื่อกี้
จังหวะเฮียเนาะ
แล้วใครกำลังจะมีแฟนคนถัดไปอีก
อ้าว
ใส่เสื้อฟ้าเหมือนกันอีกแล้ว
ไปคนจะมีแฟน
นะแฟนเขามียศมี
ต้องเรียกท่านแล้วนะ
คณะท่าน
คณะท่าน
เพราะว่าแฟนเขาเป็นแบบ
นะคะ
มี
อุ้ยมึงเห็นข่าวล่าสุดไหมที่เขาไปขอราชทานอะไรนะสมรสอ่ะ
เออเอาแล้ว
เขาราชทานอะไรนะ
เออ
คุณหญิงเติม
อ้าว คุณหญิงเติมไม่ได้สิ คนเขาดูอยู่ ยังเป็นชายอยู่
ยังไม่ใช่อยู่
ห้ามหญิง
แล้วถ้าอันนี้เป็นคุณหญิงได้ไหม
กิริติ
คุณหญิงไก่ได้ไหม
คุณหญิงไก่ละติ
ไม่
คุณอะไรอีก
กูจะเอาเรื่องอีพวกตำแหน่งนี้ให้ฟังเคยทำอีเวนต์ทีเนี้ยเหมือนท่านผอเขาก็เป็น LGBT เขายังไม่เปิดเผยเข้าใจปะแล้วก็ทำอีเวนต์แล้วฉันเขียนสคริปต์ฉันลืมลบ ฉันเขียนสคริปต์ว่าคุณนายผอ ฉันลืมลดคำว่านายออกไปเออฉันลืมลดคำว่าคุณนายนายไม่ได้มันต้องเป็นท่านผอไปเลย คุณผอคุณผอไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยฉันลืมคำว่านาย พิธีกรประกาศ คุณนายผอ แล้วคือเขารู้กันว่าเขาไม่ได้เปิดอะไรอย่างเงี้ยกูนี่หน้าเหวอเลยเอา มันเปิ้ลยังมาเปิดเผยนะน้อง ตัวไปอู้อีบ่ได้นะน้องสาธารณะนะน้อง
คุณนายไก่ชื่อเต็มด้วยนะคุณนายไก่รอบ
คุณนายไก่เราเขา
คืออะไร
ไก่รอบเขา
คืออะไรอ่ะชอบไก่รอบเขา
ชอบไก่รอบเขา
คุณนายไก่รอบเขา
เราต้องใส่ตลอดเลยนะ
ไก่รอบ เรารู้ถึงพี่ไก่ห้อยไก่รอบ
ไม่ได้ห้อยโพกดูนี่ทุกคนโพกหมด
มันจะได้ทาแป้งกัน
มึงปีหนึ่งเฮีย
ไก่รอบเขา คงจำแบบคันมาก
ไม่ใช่มันก็ตั้งให้มันเป็นแบบ18 บวกหมดเลยอ่ะเขาเก่งนะรุ่นพี่เขา create
แล้วเราไปตั้งชื่ออะไรให้น้องบ้างครับ
โอ้โห มีอะไรอ่ะ
หงธรณี
เยอะอะ
หนึ่ง
100 กว่าคนอ่ะ
ผมธรณี
แต่จำได้ที่สุดคือน้องหงธรณีเพราะเป็นชื่อที่ยากที่สุดไม่มีใครตั้งเลยแล้วกูก็เป็นคนสุดท้ายเขาเดินเข้าไป หง
ถ้ากระเทยไปเรียนชื่ออะไรรู้ไหมหงตั้งตี
หงตั้งตี
เมื่อคืนไงมีคนหงตั้งตี
พบคนไปได้เลย
พวกคนหงตั้งตีเมื่อคืน
กับแฮชแท็กที่ว่าจับเขาเราแข่ง
เงา
จับเขาเราแข่งอย่าทำนะคะ
มีหงอะไรอีก
หงธรณี
เจออีโรที่หงตั้งตี
คุณโลเคิล
คุณโลเคิลคุณนายหงเผ็ดจนไหพ่นฟรี
หงกระดี่
ฮะ
อะไรวะ
เอาใหม่เอาใหม่ดิ
รอบนี้
ขอให้โอกาส
ให้โอกาสไปเรียนครับ
ก็หงอะไรวะ
มึงจะมันขึ้นใช่ไหมมันก็ต้องหงกระดกเอ้ย
หงกระดี่ก็ถูกแล้วไง
ไม่มัน
หกต้องหกต้องหกกระ
หกกระดีมันต้องหกหก
กระดกจบแล้วหงกระดก
คือตอนนี้เผ็ดแบบไห่พ่นฟรีมาก
ทำไมคะ
ถ้ามันเผ็ดแบบไห่พ่นฟรีอ่ะ
ว้ายแถวนี้แถวบ้านแฟนใกล้แฟนหล่อนนี่
คนไหน
คนที่เป็นแอร์
อ๋อเขาอยู่ภูเก็ต
เขาอยู่ภูเก็ต
อ๋อโอเค
ก็คือบอกข้อมูลไปหมดอ่ะ
ไม่เรา
พี่ไก่เคยนั่งรถไปแถวนี้เหรอมันไกลมากเลยเนาะ
ใช่
เจก็นั่งแอร์พอร์ตลิงก์แป๊บเดียว
แม่พอลิงโบ
ที่เขามารับกันไงเวลาเขาบินไปต่างประเทศ
ไม่
บ้านพี่สาวเขาอยู่นี่
เขาขับรถมอเตอร์ไซค์เจจากลาดกระบังไปรับ
ถึงลาดถึงนู่นนะพระรามเก้าเลยนะ
นี่ดอก
เลิศชอบขี่รถ
คนมันสวยอ่ะ
ชอบเกิน
กูก็ว่า ชอบอะไรกูขนาดนั้นวะ
เดี๋ยวอินเสิร์ตด้วยนะ
อีสวยอีสวย
อีสวยอีตาอีตา
อีตาไม่เอาไม่เอา
อีสวยอีตา
ไม่ตาอีสวยสวยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้ว
สั่งขนมหวานไหม
มันต้อง
เอาสิ
อร่อย
มีบิงซูอะไรอย่างงี้นะ
มีขนมนะมีครัวซองมีอะไรนะร้านนี้เลิศนะ
เมนูอยู่ข้างหลังเอาอันนี้เก็บวันนี้เรามาพบกับรายการ
คือเมื่อกี้นั่งคิดชื่อรายการกัน
เออ
ว่าจะเอาอะไรดีที่แบบ ที่มันแบบไม่ต้องประดิษฐ์เยอะ
กินไหมอ่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเอารูปแบบของการตัดต่อวิดีโอดีกว่า ก็คือการคัดชน มาตั้งเป็นชื่อรายการของเรานะฮะ ชื่อว่าคัดชน
ไม่เอาไม่ฉันไม่ให้ชื่อว่ารายการ อันนี้คือ community ของเรา
เออ
ขอเป็นคำว่า community ของเราเดี๋ยวจะ
Community ของเราก็
ต่อไปเนี้ยนี่จะถ่ายแบบนี้บ่อยๆ
เออ
เป็นแบบทุกวันอาทิตย์ เพราะว่าวันอาทิตย์จะเป็นวันครอบครัวของเรา
ก็คือคิดว่าน่าจะเป็นรูปแบบที่เราไม่ต้องปั้นไม่ต้องประดิษฐ์อะไรสักอย่างเลย
อืม
อันนี้เป็นคนชัดๆมาก ก็เลยรูปแบบว่าเป็นคัดชนคนชัดๆ
เออ
และนี่มันคือการคัดชน และนี่มันก็คือคนชัดๆนะ
โอ้โคตรจะเก่งเลย
จะเก่งเลยอี
ไอ้เกย์
ไอ้เกย์เอ้ย
ไอ้เกย์เอ้ย
ไอ้เจ้าคนเก่ง ไอ้เจ้าเกย์เอ้ย
ไอ้เจ้า
เนี่ยพอนี่ว่าเนี่ยพอเป็นเกย์ใส่หมวกเริ่มคิดงานเก่งขึ้นนะ
ใช่ รู้สึกว่าหัวแล่น
แต่หัวแล่นแปลว่าอะไร
ฮะ
หัวแล่นแปลว่าอะไร
ไม่รู้
เอาแค่คำว่าแล่นก่อน
อะไรว่าแล่นแปลว่าอะไร
เล่นสะกดด้วย
ฮะ
บรื่น
แล่นเรือปลื้นเนี่ยเรือมันแล่นไป แสดงว่าเรือมัน
กำลังไป
เออ บรื่นไป
หัวแรกก็เลยแปลว่า
หัวเรือฮะ
หัวเรือ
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 มาแล้วถ้าปล่อยไปแล้วคนดูชอบขึ้นมาทำไงล่ะแบบ
ก็จีบ
ก็มี EP เดียวพอ
โอ้ย
EP เดียวเองเหรอ
ต่อไปจะเป็นอีกรายการหนึ่งแล้ว
เป็นอีกรายการหนึ่งแล้ว
แต่ว่าข้อดีของรายการนี้คือจะไม่มีการ insert อะไรนะ จะไม่มีใครโดนบัง
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว
แล้วมันจะมีแต่งฟิลเตอร์ให้ไหมอ่ะในคลิปอ่ะ
ไม่ทำไม่ท
เอาเพราะคนชัดๆอีกแล้วเหรอ
ก็เป็นคนเป็นปกติ
นี่แหละเวลามาเจอกันจะได้แบบรู้เลยว่าเป็นคนนี้
ปัดปารีนิดนึง
เดี๋ยวแฟนคลับหา
ปารีหน่อย
ไม่ได้มันไม่มีโปรแกรมป่ะ
แล้วจะได้สั่งก็ขนมหวาน
CapCut เขามีฟิลเตอร์
ให้เลือก
อยากกินเคฟอ่ะมีเคฟป่ะ
อะไรคะคือที่แบบ
Happy birthday
เออ Happy birthday แล้ว
คือ Happy Birthday
เดี๋ยวเขาถ่าย
7 วันติดแล้วประเดี๋ยวเนี่ย
อุ้ยไม่มีอยากได้เทียนอ่ะโอเคไปเอาเทียนมาก่อน
เออ
โอเคโอเคโอเค
ก็ต้องมีเทียนรอ
เออต้องมีไม่ได้ต้องมี อย่าเพิ่งรู้ตัวนะ เดี๋ยวรอเทียนก่อน
ไม่รู้เลย
เพลงดีวางแล้ว
วันเกิดอีกแล้ว
เยี่ยนี่เกิดตั้งแต่เดือนที่แล้ว
สวยมาก
เพลงดีมากเลย
เพลงอะไรนะ
มีเพลงด้วยมีเพลงด้วย
กุหลาบรีมิกได้ไหมอ่ะ
โอ้ทั้งกามมาเท
นี่แหละ
งอกเราใช่ไหม เกิดความรักครั้งใดไม่เคยได้ลุ้น
มา
อยากจะเจอเนื้อ
Happy
คู่มันยังได้เจอเนื้อคู่
Happy Birthday ไป
โอ้ย
นี่คือเพลง Happy โอ้ย
เอ้ย ขอบคุณค่ะอีกแล้ว
เอ้ยได้เลย
โอ้ย
Happy birthday
Birthday to you ว้ายเกิด Happy birthday to
Happy birthday
มันยังไงวะเนี่ย
you กิน
กลับไปแม่
อันนี้เปล่า
Happy
ไฟไหม้แล้ว
to you
birthday Happy ปออีปอกะ
เอ้
จบเทศกาลปิดวันเกิด
อ้าวเทศกาลปิดวันเกิด
อ้าว
ตัดริบบิ้น
สวมกอด
จบละ
แจกอาวุธแจกอาวุธโอ้แจกอาวุธ
แจกอาวุธแจกอาวุธ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ ถ่ายหล่อๆสิ เต็มใจหน่อยเพื่อนถ่ายรูปเนี่ย เออยิ้ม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 
พักชมพักชมค่ะ
ร้องเพลงกันแล้วมาเวที
ยังไง กระเทย อะไรนะ
น้ำปลาตาลิงถ่ายกุ้ง
ไปห้องน้ำ
ลิง คนแบกกุ้งไม่ใช่ลิงถ่ายกุ้ง
มันอ้วนอยู่นะกุ้ง
หมายถึงกุ้งเนาะกุ้งแหละ กุ้งแหละ
ทำไมอ่ะ
ห้องน้ำเติมห้องน้ำ
อ๋อ
เคยเห็นต้นไม้กินคนปะ
ไม่เล่นนะคะ
เดี๋ยวไปไหนต่อ
กลับบ้านแล้ว
กลับเขาเรียกว่าอะไรนะกลับ safe house เราเขาเรียกเฮ้ยกลับฉีดน้ำหอมทำไม
มันจะได้ตัวหอม เป็นคนตัวหอม
กับรังรัก
ว้าย
กับฐานทัพ
กับฐานทัพลับ community ของเรากับ
บ้านเขาสวยอยู่
ไม่แล้วถ้าหมดถ้าแบบ มี on ไปแล้วเนี่ยมีเกย์อยากเข้ากลุ่ม
อ๋อ ต้องมา เขาเรียกว่าเคยได้ยินในวิชา 101 อะไรไปแบบปูพื้นฐานปะ มันต้องมาปฐมนิเทศมันต้องมา
ต้องปู อะไรก่อน
อะไรก่อน
ถึงจะอนุมัติ
เขาเรียกว่าศัพท์อะไรนะ ที่เป็นแบบ
ปฐมนิเทศถูกแล้ว
ปฐมนิเทศรายวิชา 101
นะคะ
ก็เดี๋ยวว่ากัน
กลับบ้านเราขาดใครอ่ะอีตีน
ไปไหน
จากข้างน้ำเหรอ โอ้แอปอะไร
เข้าก็เข้า
มันจะไปล้างมือ
อ๋อโอเคมีเรื่องราว ใคร
นี่ค่ะพี่ไปค่ะคนเดียวกันเลยใส่สีเดียวกันเลยนั่นน่ะ
สไป ลิง อะไรอะไรเล่นอุ้ยกระโดดรับกระโดดรับกระโดดรับเร็วอ้าว
อ้าวผู้ใหญ่เล่นไม่ได้เหรอคะ
ทำไมอ่ะ
แต่ตัวมันเตี้ยมันเป็นเด็กอ่ะ เล่นได้ไหมคะตัวจะเล็ก
อยากเล่นเหรอทำไมเขาไม่ให้เราเล่นอ่ะ
มันจะฟังมันตากแดด
อ๋อมันกรอบเหรอ
ใช่มันตากแดดมันจะหารู้ปึ๊บนะ
โอ้เรามีตังค์เราเนี่ยเรามี
ซื้อบ้านได้แล้ว
ซื้อบ้าน
คืองี้นะ คือมันประหยัดเกินเวลาทำบ้านอะไรอ่ะก็คือเข้าใจอยู่ว่าการวางบ้านอะไรมันใช้เงินเยอะ แต่เนี้ยประหยัดเกินมีแต่ฝาบ้าน
มีแต่ประตู
คือประตูนี่คือประตูอย่างเดียวตอนเนี้ย
แต่ด้านข้างอ่ะ
ก็คือไม่มีเลยตอนเนี้ย
แค่มีประตูก็เรียกว่าบ้านได้แล้ว
บ้านเขาเรียกว่ามินิมอล
มินิมอลหรอมินิเกิน
ถ่ายรูปก่อน
ผมไม่สื่อถึงคาเฟ่อะไรเลย
ไม่เป็นไรเราเป็นแบบพายมานบ้านเราไออีไป
บ้านนกดาว
ไม่คืออันเนี้ยคืออยู่สวนทั่วไอ้ท่อนสุดท้ายของคลิปหรอ
ไม่ท่อนสุดท้าย
มีทุกอย่างแล้วยกเว้นหน้าปกก็เลยมาได้
ไปถ่ายรูปไปเดี๋ยว
มาสถานที่สวย
ต้องเป็นเซลฟี่
เซลฟี่กล้องเติมใครโทรศัพท์ใคร
ไปโทรศัพท์
โทรตูนเดี๋ยวตูนส่งให้สักกา
พูดไปแล้ว
พูดไป3รอบแล้ว
อ้าวแล้วใคร
มองหน้าไปเลย
เซลฟี่
อะเร็ว
อ่ะพี่เอฟจะเข้ามาไหมเนี่ย
เข้า
มึงจะมีเพจอยู่นั่นแหละฝนจะตกแล้วเนี่ย
1 2 3
หมดแล้วเหรอ
ก็ถ่ายให้มันหมดไปสิ
ก็คือจะถ่ายแค่กับ
ไม่มันอ่ะอีไปทำไม
จะขึ้นต้นไม้เห็นละต้นมะพร้าวก็จะขึ้นเห็นละ
โอ้เห็นต้นไม้
ต้น
ซีนี่
คือผ่านต้นมะพร้าวแบบได้เลยคืออยากจะขึ้นเลยอ่ะ
เป็นคนดีๆไม่ชอบ
อยากจะเป็นลิง
เราจะโดนบูลลี่เราจะโดนบูลลี่ป่ะ
บูลลี่เรื่องอะไร
เรื่องในรายการนะ
บูลลี่กันเองเราด่ากันเองอยู่แล้ว ก็มันควรต้องหน้าด่าไหมล่ะ
ใครขึ้นรถก่อนมีแฟน
ใครขึ้นรถก่อนมีแฟนใครขึ้นรถก่อนมีแฟนได้